ครับผม สวัสดีครับท่านผู้ชม ท่านผู้ฟังที่น่ารัก นับถือทุกท่านยินดีต้อนรับ เข้าสู่ช่อง หวยเด่นหนึ่งหกอีกแล้วซึ่งเป็นแนวทาง สิบหก สิงหาคม ก็โปรดใช้ วิจารณญาณ ในการรับชมรับฟังด้วย เราไป ชมกันเลย ใบนี้ ร้อย สิบหน่วย ร้อยสิบหน่วยแบบสองตัวห้าเจ็ด เบ่งปันห้าเบ่งปันเจ็ดเบ่งปันสองตัวให้พิจารณา ห้ากับเจ็ดนะ ก็อดีตก็ผ่านนะอดีตก็สรุปแล้วผ่าน เนื้อทันใหม่นี้ก็แบ่งปันห้ากับเจ็ด ต่อไปครับผมใบนี้ ใบนี้ก็แบ่งปันแนวทาง ได้ตัง ก็แบ่งปัน อดีตผ่าน ชุดบนนะ แนวทางใหม่นี้ครับ แปดสี่ แปดกับสี่ สี่กับแปด ก็จับคู่ หลักร้อย หลักร้อยสิบ ร้อยหน่วย สิบหน่วยนะท่านผู้ชม ต่อไปครับผมใบนี้ปันปัน ก็แบ่งปันแนวทาง ร้อยสิบหน่วยแบบสี่ตัวนะ แปดเก้าหนึ่งห้า แปดเก้าหนึ่งห้า ก็แบ่งปัน สี่ตัวนะแบ่งปันสี่ตัวให้ พิจารณาเป็นแนวทาง ต่อไปครับผมใบนี้ เสือคิมชากังราว เสือคิมชากังราว ก็แบ่งปันในฐานหลักสิบชุน ห้าหกเจ็ดแปดเก้า ห้าหกเจ็ดแปดเก้า แบ่งปันหกตัวนะ แบ่งปันหกตัวให้พิจารณา ต่อไป ครับผม ขุนพี่พรเต็ม เต็มล่าง ดับเหลือเด่นนะ เจกสูตรเจกสูตร กระดับไปแล้ว เจ็ดแปด เก้า ห้าศูนย์ แล้วก็สองเหลือเด่น หนึ่งสาม สี่หก หนึ่งสามสี่หกนะท่านผู้ชม ดับไปแล้วหกตัวเหลือเด่น หนึ่งสามสี่หก ต่อไป ครับผมใบนี้ ไผ่.เม็งราย ใบนี้ก็เป็น แนวทางใหม่นะอดีตที่ผ่านมาก็ ก็ผ่านนะ แนวทางใหม่นี้ครับสิบล่างสามห้าหน่วยล่างสี่แปดเก้า คู่สามสี่สามแปดสามเก้า ห้าสี่ห้าแปดห้าเก้านะ ไผ่.เม็งรายเจ้าของแนวทาง ที่แบ่งปัน ต่อไป ครับผมใบนี้ ใบนี้ครับ สิบหน่วย สิบหน่วยล่าง นะ สิบหน่วยล่าง ศูนย์เจ็ด สี่เก้าห้า ศูนย์ เจ็ดสี่เก้าห้า แบ่งปันห้าตัวให้ พิจารณาเป็นแนวทาง ท่านผู้ชมท่านใดที่ได้เข้ามาแล้วอย่าลืมนะเป็นกำลังใจกำลังเจอด้วย กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วย ต่อไป ครับผมใบนี้ ใบนี้ก็ แนวทางหลักร้อยชนสองสูตรนะ สูตรที่หนึ่ง และก็สูตรที่สองชุด สามศูนย์เก้าสองแปดหนึ่ง สอง ศูนย์เก้า สองแปดหนึ่ง แบ่งปันหกตัว แบ่ง ปันหกตัวให้ พิจารณาเป็นแนวทาง คนบนโคนบนฟ้าและก็ลูจิเลสนากานะ ต่อไป ครับผม ใบนี้ครับแนวทางครบล่างนะอดีตผ่าน มีหลุดบ้างนะ แนวทางใหม่นี้ครับผมหนึ่งสองสามห้าเจ็ดเก้า หนึ่งสองสามห้าเจ็ดเก้า หนึ่งสองสามห้าเจ็ดเก้า ไปต่อครับผมใบนี้ ใบนี้ก็แบ่งปันแนวทาง บนดิน แผ่นฟ้า บนดินแผ่นฟ้านะแนวทางหลักร้อย สองห้าสามแปด สองห้าสามแปด แบ่งปัน สี่แบ่งปันสี่ตัว ต่อไป ครับผมท่านผู้ชม ใบนี้ก็แบ่งปันแนวทางเด่นบนแบบ สองตัวนะ อดีตก็มีผ่านมีหลุดท่านใหม่นี้ครับสี่กับเจ็ด สี่เจ็ด ในทันที่แล้วเก้าสอง เก้าสอง ต่อไป ครับผมใบนี้ ใบนี้ก็เป็นแนวทาง เด่นบนเป็ดตัวสิบหน่วย เด่นบนเป็ดตัวสิบหน่วย ก็แบ่งปัน สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ เป็ดตัวนะแบ่งปันเป็ดตัว ต่อไปครับผม ปู วักสายป่า แบ่งปันคู่เด่นล่าง เป็กห้า แบ่งปันเป็กห้าคู่เดียวนะ แบ่งปันเป็กห้าคู่เดียว ไปต่อกันเลย ใบนี้สิบบุญ แบบห้าตัวยาวๆ สิบบุญแบบห้าตัวยาวๆก็แบ่งปันแนวทางใหม่นี้ครับผม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะ แบ่งปันห้าตัวให้พิจารณา เป็นแนวทาง ขอบคุณจริงๆข้อมูลแนวทางที่แบ่งปัน ต่อไป ครับผมท่านผู้ชมใบนี้ ใบนี้ครับเจ้ฝนคนโคราช นะเจ้ฝนคนโคราช สามหกเจ็ดแปด สามหก เจ็ดแปด สามหกเจ็ดแปด สี่ตัวนะสี่ตัว ไปต่อครับใบนี้ เจ้ฝนคนโคราชดับหน่วยบน แบ่งปันศูนย์ สี่เก้า ศูนย์สี่เก้า ศูนย์สี่เก้านะ สามตัวแบ่งปันสามตัว ดับหน่วยบนนะดับหน่วยบนเนาะ ต่อไปครับผมใบนี้ แนวทางดับหลักร้อยนะ แบ่งปันดับสอง ดับตัวเดียวสองดับสองตัวเดียว อดีตที่ผ่านมาก็สรุปแล้วผ่านนะ เดี๋ยวทันใหม่นี้ก็แบ่งปันดับสอง ต่อไปครับผมใบนี้ ไม่ได้ก็แบ่งปันแนวทางชูน ชูนนะ เด่นหลักร้อยสิบหน่วยบางครั้งก็หลุดไปล่าง เดี๋ยวทันใหม่นี้ไม่ชูนนะเจ็ดแปดแล้วก็ห้าหนึ่งจับคู่ ห้าเจ็ด หนึ่งเจ็ด ห้าแปดหนึ่งแปดห้าเจ็ด หนึ่งเจ็ดห้าแปดหนึ่งแปดท่านผู้ชม ไปต่อนะไปต่อใบนี้ ใบนี้ก็แบ่งปัน แนวทางสองสูตรร้อยสิบหน่วย อดีตผ่านนะท่านผู้ชมนะอดีตผ่าน แล้วท่านใหม่นี้ครับสี่ห้าเก้าแล้วก็แปดเก้าศูนย์ สี่ห้าเก้าแล้วก็แปดเก้าศูนย์นะ สี่ห้าเก้าแปดเก้าศูนย์ ศูนย์เก้า ตัวต่างก็คือสี่ห้ากับ แปดศูนย์ ไปต่อ ครับผมใบนี้ ใบนี้ครับ เด่นหน่วยล่าง เด่นหน่วยล่าง ก็แบ่งปัน แปดเก้าหนึ่งสามสี่ แปดเก้าหนึ่งสามแล้วก็สี่ แบ่งปันห้าตัวนะแบ่งปันห้าตัว ท่านผู้ชมก็ยินดีด้วยนะยินดีด้วยท่านใดที่สอบผ่านก็ ก็ยินดีด้วย ไปต่อกันเลยครับผมใบนี้ ใบนี้ครับหลักร้อยสิบหน่วยนะ จับคู่ จับคู่จับชุดนะ สามเก้าห้า สองแปดห้าสองหนึ่งห้าสองแปดเจ็ดสามแปดเจ็ด สองหนึ่งเจ็ดสามหนึ่งเจ็ดสามแปดห้าสองเก้าเจ็ดสามเก้าเจ็ด หนึ่งเจ็ดเก้าห้าแปดเจ็ดหนึ่งห้าแปดห้าเก้าเจ็ดนะ ขอบคุณจริงๆข้อมูลแนวทางที่แบ่งปัน ต่อไป ครับผมใบนี้ ใบนี้ก็เป็นแนวทาง ดับหลักร้อยตัวเดียวนะ ดับหลักร้อยหนึ่งตัว ก็แบ่งปัน อดีตนะอดีตก็ผ่านนะ แนวทางใหม่นี้ครับผมแบ่งปันดับแปดตัวเดียวเนาะแบ่งปันดับแปดตัวเดียว ก็ ขอบคุณอย่างมาก ดับแปดตัวเดียวเนาะ แนวทางที่แล้วดับ ดับสองนะ แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันตัวเดียวแปด ไปต่อ ครับผมใบนี้เอ้ยท่านผู้ชม เจ้ฝนคนโคราช ท่านก็แบ่งปันแนวทาง ดับสิบบนดับสิบบนเนาะ สองแปดนะท่านก็แบ่งปันดับสองแล้วก็แปดนะ แบ่งปัน ดับสองตัวนะ แบ่งปันดับสองตัวให้พิจารณาเป็นแนวทาง ต่อไปครับผมใบนี้เอ้ยดับสิบหน่วยบน ตัวเดียว ดับสิบหน่วยบนตัวเดียว เบ่งปันดับ ดับหนึ่งนะเบ่งปันดับหนึ่ง อดีตที่ผ่านมาก็ สรุปแล้ว ดับหนึ่ง โทษทีอดีตที่แล้วดับเจ็ดนะในทางใหม่นี้ก็แบ่งปันดับหนึ่งนะโทษที ต่อไป ครับผมใบนี้หลักหน่วย แบบห้าตัว อดีตที่ผ่านมาก็ผ่าน เดี๋ยวท่านใหม่นี้ครับผม หนึ่งสอง สามห้าหก หนึ่งสองสามห้าหกนะ ขอบคุณมากเลยข้อมูล ไปต่อ ครับไปต่อนะใบนี้ ใบนี้ก็คือแนวทางกมลเจียมสาย แบ่งปันแนวทาง เด่นล่างสองตัว อดีตก็ผ่าน แนวทางใหม่นี้ครับผมแปดเก้า แปดเก้านะ สองตัว แปดเก้าแบ่งปันสองตัวให้พิจารณา ไปต่อครับผมใบนี้เอ้ย ใบนี้ครับแนวทางเด่นล่าง แบ่งปันสี่ตัวเดียวนะ สี่ตัวเดียว แนวทางที่แล้วแบ่งปันห้า แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน สี่ ต่อไปครับผมใบนี้เอ้ยโคนพี่พร โคนพี่พร ร้อยสิบหน่วยล่างเบ่งปันสี่นะ เบ่งปันสี่ตัวเดียว เบ่งปันตัวเดียวสี่เบ่งปันสี่ตัวเดียวท่านผู้ชม ขอบคุณจริงๆข้อมูลแนวทางที่แบ่งปัน ท่านผู้ชมท่านใดที่ได้เข้ามาแล้วอย่าลืมนะเป็นกำลัง เจอกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วย ท่านผู้ชมคลิปนี้เราเจอกันเพียงเท่านี้เนาะเราพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปต่อไปนะ คลิปนี้ก็ขอบคุณและก็ขอสวัสดีครับผม